บรรยากาศภายในนะคะทุกคนเดี๋ยวครูแหม่มจะมากินข้าวต้มนะคะ อาหารเช้าที่รีสอร์ทเขาค้อทะเลหมอกกันนะคะ อาหารเช้านะคะทุกคน นี่จะมีข้าวต้มนะคะ มีข้าวต้ม มีข้าวผัดนะคะ มีฮอทดอก มีไข่ดาวนะคะ มุมนี้จะมีสลัดผักด้วยนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่
ฟังก็น่าอร่อยนะคะเหลืองอ่อยเลย
ตรงนี้จะเป็นมุมขนมปังค่ะทุกคน มีแยม มีเนย มีเนยนะคะ แล้วก็จะมีขนมปัง มีเตาปิ้งขนมปังสำหรับ ทุกคนด้วยนะคะ นี่ โซนนี้จะเป็นกาแฟนะคะ มีกาแฟโอวัลตินนะคะ มีชาไว้บริการพวกเราด้วยนะคะ อันนี้เจ้าของรีสอร์ทนะคะ เขาค้อทะเลหมอก